สวัสดีครับ ในวันนี้
วันนี้เรา
วันเราจะมาจีบสาวในเกม Free Fire กันนะครับ แต่งตัวไว้เลย นี่แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ผมแต่งตัวรอเป็นเจนนี่เท่มากเลยนะครับ
แต่งตัวเสร็จแล้ว นี่ครับไปญาติคนชินเลยนะครับ
นี่ครับไปยากอะไรเนี่ยแหละยากคน
ถ้ามันต้องโหลดอีก
โอ้มันต้องโหลดอีกนะครับ ตอนนั้นผมเออไปอะไรเนี่ยแหละ นี่ พอดีรหัสพวกผมมันตึงเกินโทรศัพท์ผมใกล้จะหมดแบตแล้วนะครับ อยู่บ้านครับ
เออ
อันนี้ เออโทรศัพท์พี่ชายผม
เออ เฮ้ยใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเออ
เจอแล้วครับทุกคน
จีบจีบสาว
ไปจีบสาว
ไปกัน
ไปจีบสาวกัน
ไปจีบสาวกันนะครับ
เออจีบสาว จีบได้ไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ เงียบ เงียบเงียบนะครับ
จีบได้ไหมครับ นะพี่มน
เออ หรือว่าจะมีคนท้าต่อย
เออ จะมีคนท้าต่อยก็ไม่รู้นะครับเผื่อเขามีแฟนแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกแฟนมาต่อยนะครับ
เออ เออ
ผมก็ยิ่งกลัวอยู่นะ
ผมก็มาแล้วนะครับ
แต่เราไม่มีท่าปักธงนะครับ ถ้าเรามี
นี่ครับเอาไว้ตรงนี้เลย
ถ้าเรามีท่าปักธง ผู้สาวคงจะจีบตั้งนานแล้วนะครับทุกคน
นี่ครับมันตึงสักแค่ไหนโอ้กาก บักนี้ล่ะ กาก บักนี้ล่ะ กาก เฮ้ยมีแต่ซุ่มกากากว่ะ
โอ้ไม่จีบแล้วก็ได้นะครับ ซุ่มกากาก
เอ้ย อันนี้ตึงอยู่
โอ้ตึงอยู่นะครับตึงอยู่นะเสื้อกระจิด้วยครับ
ตึงอยู่ตึงอยู่เสียงรถอีแต๊กมาเลยครับ อันนี้มันติดบั๊กครับ โอ้มันติดบั๊กแบบไหนเนี่ย
โอ้หมาหมาหมา
ไม่ดีวะ
อย่านะโชคโชคโชคชื่อหมาผมเองครับ
เออ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จากรถอีแท็กมา
หุยถ้านั่งบัลลังก์พี่ครับทำอะไร
โอ้ ข้านั่งบัลลังก์เลยเหรอ
เฮ้ยเป็นไม่คุย
นั่งบัลลังก์เลยเหรอ
เออพี่ทำอะไรครับ
กำลังถ่ายคลิปเลยนะ
อ้าว นะ ดีๆนะ
อะไรยัง
พูดด้วยดีๆนะ
เฮ้ยพูดดีๆ พูดดีๆเลย
ไปไหน โอ้หายตัว พี่ครับนั่งทำอะไรอยู่ เออ อย่างเงี้ย ให้ให้ดอกไม้ครับ เฮ้ย เฮ้ยใครใครตั้ง
เลย เอสซี
โอ้ออกเลย
เอสซี
เฮ้ยอันนี้มันตุ๊กตาอะไร
อืม ไม่ควร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าขยับเป็นเกย์ เอา
นี่แต่ตังค์
เอามึงเป็นเกย์มึงเป็นเกย์
เป็นเกม
เฮ้ยนั่งทำอะไรครับ
ตุ๊กตา จีบนะครับ
จีบได้ไหมครับ โอ้แรงกากไหม อะไร เฮ้ยเขียนคำว่าอะไรอ่ะเออ พี่ครับ เออ เออเขาเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว
มองเลย
พี่ครับได้ไหมครับ มา หาแม่มา เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะเต้นดีกว่า ดูครับผมจะเต้นให้ดู ออกออกออกครับ เอ๊ะ ไอพี่ชายไปต่อยมวยกับผมไหม
เฮ้ยบัตรจริงจัง
ไปต่อยมวยกับผมไหมไปต่อยมวยกับผม เออมาดีมาดีมาดี
หมัดจริงจังเหรอพี่
มาดีมาดีเออมาดี
หมุน หมัดจริงจังเลยนะ
มาดี มาดีโอ้โห โอ้โห
เออ
ตึงจังเลยนะพี่
เออหมัดจริงจังก็ตึงอ่ะ พี่หมัดจริงจัง
เออ
ขอได้เปล่ารหัสพี่อ่ะผมชอบหมัดจริงจังอ่ะ
ไม่ตายเหรอ
ผมขอได้ไหมครับพี่
เฮ้ยยี่
เรา จังอ่ะ
พี่ออกมาพี่ออกมาออกมาออกมา
ผมชอบรหัสที่มีหมัดจริงจังด้วยผมขอได้เปล่า
ก่อน พี่ครับขอรหัสได้ไหมครับ ขอรหัสได้ไหมครับ
จริงจังอะผมชอบแบบพี่
โอ้ยพี่ ตังมาจาก เอากันแน่เนี่ยครับ
ขอรหัสนะครับ
พี่มีห้านิ้วไหมครับ ห้านิ้วมือเจ็บ
ขอรหัส
ยังยังเลย
เดี๋ยวผม
เฮ้ยพี่
ผมชอบมาจริงจัง
โอ้ เฮ้ยหัวร้อนทำไมครับหัวร้อนทำไมเพราะอะไรเพราะอะไร นั่งบัลลังก์ หัวร้อน
นั่งเป็นลังหัวร้อน
ไปเตะบอลกัน อู้หัวปลาวันหัวปลาวัน เพื่อนเล้งเฮ้ยอีกสั้นหนึ่งพี่ครับ
เฮ้ยพี่ครับพี่ตึงจังผมขอ
โอ้
จะเป่าหัว
เออขอรหัสพี่ได้เปล่าเย้
หัวประวัติเฮ้ยผมขอผมขอรหัสพี่ได้ปะ
ขอรหัสได้ คัดลอกดีๆได้
ขอได้ปะ ผมชอบ ผมชอบหัวประวัน
แอดไปแล้วครับ
ได้ป่ะพี่ ขอได้ป่ะขอได้ป่ะ
เอาเอา เอาแต่นี้ผม
อะไรพี่นี่นะผมขอรหัสพี่ได้ป่ะ
เฮ้ย เลยอ่ะโอ้ ครับผมจะให้ตังค์ให้ เออ นี่ครับไปแยกคนจริง
ถ้าหนูมีหมวกเอฟเด็ก ครับพี่บอล
ถึงว่าตึง
แล้วก็มีหัวประวัน ก็กำทองเออชอบ
นี่ครับ ไปเตะบอลกัน โอ้ไม่มีใครเตะบอล ลืมเลย โอ้ ฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนกันแน่ นี่
ทางนู้น
ตรงนี้ตรงนี้ มันลูกศรชี้ไปตรงนี้ โอเค ไม่ครับ ไม่รับ ไม่รับคุณไก่ เย
เรา
้ อะไร
มาเล่นอะเล่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนอยู่ไหนวะ
อย่าให้มันเข้าตรงนี้
โกมันอยู่ตรงนู้นเหรอ
อันนี้เสียงน้องผมเองนะครับ น้องผมสอบถาม เย้เข้าแล้วเว้ย
ยังไม่เข้าเลย
เย้เข้าแล้ว
สลับกันเล่นไหม
ผมผมออกก่อนนะครับ
ควรสลับเล่นกันดิเช่น เราเล่น ด่านละครั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว มานั่งบัลลังก์กับตัว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยผมได้หนึ่งเอง ไปคุยกับคนนั้นดีกว่า กูทำอะไรก็ได้ กูไม่ได้ไปขอตังค์ใคร ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ออกก่อน ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ ใครชอบกดไลค์กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย